Guten Morgen Good morning ครับสำบายดีพี่น้องบ้านเฮาที่เคารพรักหักแป้งพี่น้องครับ ต้อนรับพี่น้องเข้าสู่บรรยากาศของรายการผมเซียงเพียวเมืองสกลนครกับบรรยากาศยามเช้าเช้าที่ทงหน้าผมเซียงเพียวเมืองสกลนคร นะครับเมื่อในตื่นเช้าพี่น้องครับ หลังจากที่เมื่อยลาดหลายๆมือนะครับ หลังจากที่กลับมาจากเมืองเลยแล้ว นะครับก็ได้ออกมานอนหน้า นะครับเอาบรรยากาศความหนาวซ้ำอากาศยังหนาวอยู่ เดี๋ยวเบิดหนาวก่อนสิกลางเต็นท์บ่ได้ก็เลย ออกมานอนทงนอนทาครับ เริ่มติดใจบรรยากาศของคำว่าแคมป์แล้วพี่น้องนะครับ ง่ายๆเงียบๆจุดทงจุดทาบ่ได้กับพับเข้าบาร์ครับเอาบรรยากาศความเป็นลูกทุ่งลูกทุ่งอยู่ไฮหน้าเฮานะครับนอนกินลมชมวิวเอาบรรยากาศเนี่ยมาแรงกับเป๊กไปน้ำกัน จวดไปน้ำกันนะครับบอวุ่นวายกับไผอยู่แบบนี้ล่ะนะครับสไตล์ของเซียงเพียวกับอาจารย์ป่องพออบีนะครับและทีมงานนะครับพี่น้องครับโฮมคอยแคมป์มองนี่ หรือว่าเคียงคนาแคมป์นะครับจุดที่เรานะครับจัดการจัดงานนะครับตอนรับพีตอนรับปีใหม่นะครับผมนะครับทงหน้าเฮาเดินนะครับทีมงานตื่นละไปเนาะนะครับพยายามถามข่าวอาจารย์ป่องมึงกันนะ แก้วพี่น้องเก็บปากเก็บปาก นะครับ อันนี้เต้นนุ่มเสกกาฬสินธุ์ครับนอนผู้เดียวกับผม <laughs> ผมฟังล่ำครับยามนอนยามแมลงมาก็สวยเปิดอาจารย์ยอดครับ นะครับ เดินไปทักทาย ทีมงานก่อน อันนี้เต็นท์ทีมงานครับ ผลละครับ จุดกลางเต็นท์เราหมองพักหมองเศร้ากินอยู่กันง่ายๆครับตามภาษาชาวแคมป์นะจ๊ะ นะฮะนะฮะ ฮัลโหล นอนกับอาจารย์ปองหลับพี่น้องครับ นอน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 ตั้งแต่สองทุ่มมาเลยนี่ โอ้แข็งกว่านี่ ผู้ได้ขากันนั่นเองมาดิ ของนอนผมครับ อาจารย์ปองยังไม่ตื่นเลยนะครับ Good morning Good morning
อ๋อ
Good morning แข็งบ่ได้นี่ป้า อาจารย์ปองกับน้องภูมิครับ Hello Good morning สวัสดีครับ Good morning ฝันดีป่ะเฮ้ย
อืม
ฝันดีป่ะ
อืม ทำไมพ่อเสือ
ฮะ
ทำไมพ่อเสือ
พ่อเสือ เสืออยู่ไสล่ะ
อยู่ข้างนี่ละ
เสือตัวนี้กวนบ่ ใครอยู่มันข่อยเนาะ เป็นไผก็กวนอาจารย์พุ่มบ่
ห้องอีห้องหนึ่ง
ห้องนึงห้องไหนห้องข่อยจะข่อยจะดอก อืมปลาเฮ้าลงน้ำสอดกุ้ง
โอ้ยหนาว
เฮ้ย ทักทายแฟนคลับในนี่มื่นตานี่นี่
เออ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แจ้งจังปางสว่างแจ้งทองเต็งไขแสงมาแล้วนี่
อืม
นี่ฮะตื่นสวยเกิดเป็น
ไม่ได้ตื่นสวย
เรื่องพุ่นอ่ะแสงตะเวนโอ้ยคักขึ้นอย่างนี้
อากาศมันได้
พอกลับมาไหนก็เรียกนอนต่อ
แม่น
อืม
หาหอนมึงนี่เหรอ
ฮะ
หาหอนมึงนี่เหรอ
นอนอยู่ไม่ได้เลยนะพวกเรา
อืม
ครับบรรยากาศเช้าปลุกอาจารย์ป่องตื่นตอนเช้าครับไปลุกเอาแรงออกกำลังกายเร็วลุกลุก เร็ว หมดแถว ตรงกัดเจ้า ไปเดินทางต่อมือนี่ สิพาไป จุดกลางเต็นท์ที่หนึ่งครับบนยอดภูอำเภอ สุวรรณคูหา หนองบัวลำพูฮันแนว บอกเรียนเดอร์ถ้าเราไปดอกเมื่อยยุ่งพักผ่อนก็ช่วงนี้ <laughs> หนาววะพี่ภูมิ
พอได้ครับ
ครับกลาปะลุกมาเมียนของเขาเก็บของบ้างล่ะ เออนะครับบรรยากาศ ฮะ จมมากันหน่อยลุกได้หัน
ที่รักลูกเพื่อนที่รักเลย
ที่รักบ่ได้นี่
ที่รักครับ
โอ้โห Guten Morgen Good morning Bonjour comment allez-vous แล้วก็สบายดีเจ้า สวัสดีแมวบองโอนกรุ๊ปกรุ๊ปคเนียเด้อเอาแต่เป็นบาน เมื่อคืนเนี่ยเพิกสราแล้วเฮ้ยโอ้เมาแห้งเฮ้ย นะครับ บรรยากาศเช้าๆครับเราทีมงาน นะครับเมื่อคืนก็นั่งเล่นกัน นี่แหละพี่น้องนะครับเอาบรรยากาศทงไฮทงหน้าบ้านเฮามาให้เบิ่ง นะครับทำกับข้าว กันเมื่อคืนนี่ปิ้งหนู แซ่บๆเนาะ ที่พวกมันเอามาใส่ต้มน้ำห้อนกินน้ำขิงนั่นแหละ ครับ แคมปิ้งครับบรรยากาศ เราก็จัดงานแบบสไตล์ของอีสานเขียวครับมาใบหน้าเฮ้าเพื่อพี่น้อง เอฟ ซี มหาเสด็จไทยรูปนะฮะ ขอบคุณทีมงานครับ เสียน้ำห้อนมากละ เอาน้ำขิงมาจวดหน่อยเร็ว นะครับบรรยากาศโฮมคอยแคมป์กกคอยครับพี่น้องครับผม อืม เสียบบักลาเสียบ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  เคลียร์ขยะ เดี๋ยวพาไปหาเล่นน้ำเมื่อนี่ นะครับแดดมิตรภาพ อยากเพลินเดินมา เรารักกันอีสานเลเก้แก้ว เช้า กับเราทีมงาน มาจวดน้ำกันนะพี่น้องเด้อนะครับว่ามีอย่างครับพี่น้องครับเอาบรรยากาศในวันเสาร์ให้พี่น้องเมืองทองในทองหน้าบ้านเฮา นะครับพี่น้องที่อยู่เมืองนอกเมืองหน้าโอ้ยคิดฮอดบ้านเด้ ได้ยินเสียงพิณเสียงแคนได้ยินเสียงร้องเสียงล่ำคิดฮอดบ้านหลาย นะครับ ก็ยังกลับบ่ได้ย้อนภาวะโควิดนะครับเอาสู้ๆพี่น้องครับขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องบรรเทาชาวอีสานพัฒถิ่นหากินไกลบ้านทุกๆพื้นที่พี่ปองเอาผักเข้ามาเนี่ยเต้นให้แล้วนั่นละ ผักเข้ามาเนี่ยเต้นให้ด้วยหน่อยเร็ว ครับ ทุกท่านครับสู้ๆครับปลอดโรคปลอดภัยนะพี่น้องเด้ออย่าเจ็บอย่าจนครับ สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแห้งหักแพงแบ่งปันสร้างสรรค์สังคมช่วยกันนะครับมวลโซเชียลย่ำมีแบ่งปันนะครับซอยเหลือผู้คนบ่มีนะครับเบิ่งกันไปครับพี่น้องครับสาธุบุญกับ เอฟ ซี ทุกท่านที่ร่วมบุญบริจาคทางด้านของโครงการพี่ช่วยน้องเพื่อท้องอิ่มมาเกทุกๆท่านทุกๆสายและหลายประเทศที่ร่วมบริจาคมาขอความสุขสวัสดีมีชัยความเจ็บอย่าได้ขออย่ามีจงมีแด่ท่านนะครับร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปบ่เจ็บบ่จนอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงนะพี่น้องเด้อนะครับให้ย่อๆยิงๆครับเงินไหลกองทองและเข่ามาโดยทรัพย์บริวารนะครับอย่ากินอ่าอย่าขาดอาหารการอยู่การกินวสันเถาะนะครับให้แซ่บให้นัวนะครับผมนะครับให้ครอบครัวอยู่ดีมีแห้งฮักแพงแบ่งปันกันครับผมนะฮะท้องฟ้าแจ่มใสบรรยากาศตอนเช้าบ้านเฮาสุขใจนะครับ สวัสดีครับก่อน เอฟ ซี ก่อนนี่คนทักทายมานี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี เอฟ ซี
สวัสดี เอฟ ซี ตอนเช้าทุกคนครับ
ตอนเช้าทุกท่านนะครับอืม
ครับ รับหมอก
สิไปไซบัดนี่
ฮะ
สิไปไซบัดนี่เจ้า
ไปขี่แล้ว
ขี่ยังบ่ยันนี่
โอ้ยกินแล้วก็ต้องขี่แล้วเนาะ
อีหลีติ
แม่น
แม่นบ่
แม่นครับ
ไปบ่นี่
ฮะ
ไปบ่นี่
บ่ทันเลยเนี่ย
ฮะ
ไปก่อนนะ
ไปไส <laughs> เอาคือบ่แลนหันแลนนี่รู้นั่นสิมันบ่ <laughs> เออโอเคน้องไอเดือนแล้วไปบักละ
กำลังครับ
โอเคครับขี้ขยะนะหำเด้อหาพ่อกันไปเมื่อไหร่พี่น้องครับพาพี่น้องไปจดจานไฟบงไหนนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งกันอยู่ดีสบายขอบคุณหลายสบายดีเจ้า